ผมขออนุญาตหาสสที่ไว้ใจได้นะครับผมต่อไปนี้คุณคือสสที่ผมไว้ใจสสเคคุณคือคนที่ผมจะมอบภารกิจทำให้ทุกคนเห็นชอบใครไม่เห็นชอบกับเราฆ่ามาได้หมด
ผมไม่เห็นด้วยครับเรื่องนี้
งดงดออกเสียงครับ
ผมจะฆ่าพี่ดับตันครับเพราะเขางดออกเสียง
เพราะผมไม่รู้ไม่เห็นโอ้โห
ท่านสสเค ไม่ stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม
อิมอิมหกไปเลยเฮียกูจะได้เป็นบ้าง
ไหนทุกคนครับมีมติอะไรกันบ้างแต่ผมพูดตรงนะว่าตอนนี้ผมต้องหาสสที่ไว้ใจได้ผมขออนุญาตหาสสที่ไว้ใจได้นะครับผมต่อไปนี้คุณคือสสที่ผมไว้ใจสสเคมานี่ครับสสเคคุณคือคนที่ผมจะมอบภารกิจทำให้ทุกคนเห็นชอบใครไม่เห็นชอบกับเราฆ่ามาได้หมดเฮ้ย ผมผมเจอศพครับท่านสมาชิกผมเจอศพสองศพครับท่านสมาชิกกระผมเจอเอ่อเจ้าซิมนะครับผมนอนอืดอยู่ที่หน้ารัฐสภานะครับผม
ผมไม่เห็นด้วยครับเรื่องนี้
คุณไม่มีสิทธิ์ไม่เห็นด้วยนะครับผมคุณไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะครับตอนนี้ผมบอกเลยครับว่าสสแรมนะครับผมเป็นประจักษ์เห็นอยู่เต็มตาใช่ไหมหลักฐานชัดเจนครับ
งดงดออกเสียงครับ
คนที่งดออกเสียงสมควรต้องโดนโหวตผมโหวตพี่น้ำตาลครับ
ไม่ออกเสียงใครไม่ออกเสียงวะ
ไม่เอาเดี๋ยวมึงงดออกเงินเดือนไปด้วย
ไม่ออกเสียงมึงออกมึงออกจากระบบไปด้วยไอ้เหี้ยไม่ต้องเอาเงินเดือนไอ้ไอ้มึงไปเจอจุดไปไหน
เออผมเจอศพตรงที่กดติ๊ดติ๊ดติ๊ดที่กดซ้ายสุดอะที่คนมาไปคนมาไปออกันอะประเด็นตอนเนี้ยคนที่ไปก่อนอะต้องเป็นฆาตกรแน่นอน
เฮ้งั้นกูกับอเล็กปลอดภัยแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์
สสท่านลาวฆ่าสสท่านนี้ต่อไปจัดไปครับผมผมขออนุญาตเพิ่มกฎฆ่าแล้วไม่ผิดกฎหมายนะครับขออนุญาตนะครับใช่คนงดออกเสียงควรโดนลงโทษผมจะฆ่าพี่ดับตันครับเพราะเขางดออกเสียง อยู่เดินดีอยู่เดินดี ขอโทษครับกระผมไม่ได้ตั้งใจแต่กระผมหาใครไม่เจอจริงถ้าผมไม่ทำพรรคเราไม่ได้นะกล้าได้ต่อไม่ได้ขอโทษครับ กระผมเห็นคนชั่วร้าย ไม่
ผมบอกว่าผมไม่รู้ไม่เห็นโอ้โห
ท่านสสเค ไม่
ผมไม่เห็นว่าใจร้าวโดดท่อนะพูดแค่นี้แหละ
ท่านโดดท่อที่ไหนวะ
โอ้เออคือไม่รู้มี morphing หรือเปล่านะผมเห็นใจร้าวอ่ะโดดท่อ
ที่ไหน
ห้องพยาบาลแล้วทีนี้แล้วทีนี้ผมก็เดินออกจากห้องพยาบาลมาแล้วก็มีใจร้าวอีกคนหนึ่งอ่ะอยู่ที่เอ่อแอดมินไอ้โต๊ะโต๊ะคาเฟ่โต๊ะคาเฟ่
อ่ะถ้าโต๊ะคาเฟ่เป็นกูที่กูเดินเจอมึงที่มึงเดินมากับพี่เบนซ์ป่ะ
ไม่รู้จำจำ
ใช่ป่ะที่เป็นสีเทาไงใช่ไหมมึงเจอไอ้ตรงไอ้นี่นะแล้วมันก็เดินมางงงงอยู่ตรงตรงกลางกดปุ่มใช่ไหม
กูอยู่กับเล็กกูอยู่กับเล็กไม่ไม่ไม่
ไม่มึงเจอศพไอ้เคที่ไหน
เจอศพไอ้เคที่คาเฟ่
เคหมายว่ามึงจะเสียไปแต่นโยบายกูจะเดินต่อไปเพื่อนผมขออนุญาตงดออกเสียงเพราะไม่รู้เหี้ยอะไรนะครับ ก็ผมไม่รู้อะไรผมผิดอะไรคุณดูคุณคุณ ที เอ็ม พี เป็นคนโหวตแต่ไม่มีหลักฐานอะไรเลยผมจะออกเสียงได้ไงครับเสียงของผมสำคัญผมโดนเลือกมาด้วยสิบสี่ สิบสี่ล้านเสียง
ผมมีสักวันเลย
พรรคเราต้องเดินต่อไป โปรดจงรู้ว่าที่ฉันทำฉันไปนั้นทำไปเพื่อใครผมไม่ได้อยากทำไม่นะ เชี่ยตายสอง
ไม่ได้แล้วนะรอบนี้มันเป็นการโหวตรอบที่สองแล้วนะคุณต้องใช้สิทธิ์ใช้เสียงของคุณนะครับ
สส mermaid ครับคุณเห็นที่ไหนครับ
ผมไม่ใช่ mermaid ผมคืออควาแรม
เดี๋ยวนี้เราจะได้สานสัมพันธ์กับชาวใต้น้ำแล้ว
ผมเจอศพที่หน้าห้อง reactor ครับเอ้ยใช่วะ commu เด็ก commu commu เออ
ของ commu ขวาล่างครับใช่ไหมครับ
เออตรงครับสสล้าว่าไงครับ
เออกระผมคิดว่าตอนนี้นะครับตอนณตอนนี้นะครับกระผมคิดว่าพวกเราน่าจะโดนรุมจากไอปีศาจสามตัวครับผม
คุณโบทีละสามด้วยเหรอ
ไม่ก็สองผมรู้สึกผมรู้สึกนะจากการมองของ ที เอ็ม พี เนี่ยคือผมรู้สึกว่าสายตาเขากว้างไกลเกินวิสัยทัศน์เขาดูไกลไกลเกินกว่าที่เขาจะเป็นมันความรู้สึกมันเหมือนแบบเหมือนท่านอายุห้าสิบแต่สายตาของท่านเหมือนเด็กอายุสิบแปดอ่ะมันดูมองไกลเกินอ่ะถ้าคุณจะสายตายาวสายตาสั้นหรือเปล่าท่านมองทะลุไกลขนาดนั้นได้ยังไงครับและผมบอกเลยนะว่าผมเห็นสสไรเดนแก่แล้วแต่ขึ้นท่อได้ผมงงมากเขาทำได้ยังไงสสไรเดนโดดท่อครับผมเห็นมติประชาชนบวชพี่ไรเดนเดี๋ยวนี้
ผมขอใช้สิทธิ์สวโหวตใจร้าวครับผม
yes โปรดจงรู้ว่าที่ฉันทำลงไปฉันทำไปเพื่อใคร อ้าวไม่ใช่หรอขอโทษนะ <laughs> เห็นชอบครับเห็นชอบเห็นชอบเหลือไอ้อเล็กคนเดียว แกจะไปไหนจงกลายเป็นรากฐานของประชาชนไอ้สอสอตัวนี้มึงต้องโดนหมัดเหล็กของกูมึงต้องโดนหมัดเหล็กกู ตายจะละมึง Justice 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 This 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 this
เดี๋ยว
กระผมเห็นฟาริน เอฟ บี ไอ ฆ่าครับสสท่าน
โอเคหนูรู้แล้วหนูควรจะโหวตใคร
ท่านฟังผมก่อน
ฟังนโยบายของท่านท่านท่านลาวนี่ครับ
อ่ะเมื่อกี้ผมอาจจะติดตลกไปแต่กับผมนั้นเป็นตำรวจครับดูจากชุดและทรงผมของผมผมพูดได้คำเดียวว่า objection ผมคือกับผมเนี่ยเป็นสสพรรคก้าวร้าวนะครับผมเห็นว่าสสไรเดนกับอเล็กเนี่ยคือเขาร่วมมือกันแล้วสสไรเดนเนี่ยมีการกระโดดท่อจริงๆอันนี้พูดจาก
ทุจริตใช่ไหมครับ
ใช่ซึ่งสส ที เอ็ม พี เนี่ยมีสายตาที่กว้างไกลเกินไปเกินไปมากๆคือผมไม่เห็นเขาเลยแต่เขาเห็นผมตลอดแล้วก็มาบอกผมมุดท่อตอนนี้ผมแบบผมแค่ไปยืนแบบดิ้นตรงท่อแค่นั้นครับการโหวตของท่านจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคนกับนางเงือกดีขึ้น
พี่แล้วพี่ไม่คิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างต้นไม้แห่งภูมิปัญญามันจะดีหรอพี่ หนูว่าเป็นต้นไม้แห่งภูมิปัญญาเลยนะ
คุณต้องเลือกแล้วล่ะ
แต่ผมคิดว่าบรอกโคลี่ผมไม่ค่อยชอบกินครับ ไปครับขอความเห็นชอบครับสสแลมตัน
โอ้พี่แล้วพี่จะเสียใจ
โปรดจงรู้ว่าที่ฉันทำลงไปฉันทำไปเพื่อใครเย้ เราทำได้เราทำได้ทุกคนลองพร้อมกัน โปรดจงรู้ว่าที่ฉันทำลงไปฉันทำไปเพื่อใครให้ทุกคนพิมพ์สอสอแล้วดิพิมพ์สอสอแล้วดิน้อง โอ้เออกระผมขออนุญาตลงมติเผาคนในนี้ได้ไหมครับ ขอลงมติเผาคนในนี้นะครับขออนุญาตนะครับแม้ว่าคุณจะบอกว่าไม่เห็นชอบผมก็จะเผาอยู่ดีครับโอเคตอนนี้เราจุดจุดไฟเคไปก่อนละเฮ้ยมีตัวหนึ่งน่าจุดไฟมากไอ้เหี้ยไอ้ที่มันมีคนที่เป็นตัวไฟอะ เออแล้วจุดไปสองแล้วก็จุดไปสองไงเออนี่พักส้มไปเนี่ยพักสีส้มของแท้แต่เป็นพักสีส้มที่กระทำความเร็วนะอันนี้ทำเร็วล้วนๆเลย โอเคจุดไฟสามคนอยู่นิ่งๆน้องอยู่นิ่งๆน้อง เออสี่คนไอ้เหี้ยสี่คนตึงๆเฮ้ยพี่บอดมา <laughs> นโยบายของเราจุดแล้วเผาไม่ยั้งครับขอบคุณครับนี่ไงคนนี้น่าจุดมากผมไม่เคยเจอคนที่น่าจุดขนาดนี้มาก่อนขออนุญาตจุดไฟนะครับ เห็นแล้วแบบความเป็นไฟในตัวผมแบบมันโชติช่วงอะอาชีพนี้ทำอะไรได้อ่าถ้าผมจุดน้ำมันติดคนข้างล่างทุกคนหมดผมกดเผาตายทั้งเมืองตายทั้งเซิร์ฟเลยครับตายหมดเลยตอนนี้ผมจุดไปแล้วหลายคนละจะตั้งทนายแพงตั้งตั้งทนายแพงๆแล้วเผาตรงนี้ กระผมพลุสมาคมเมื่อกี้นะครับมี
มีผมมีผมก็มีผม
เออ
กัปตัน
มีหนูมีหนูด้วย
ใช่ใช่แล้วก็มีพี่บอดด้วย
เจอศพที่ storage นะครับ
คือเมื่อกี้ผมอยู่กับแพตตี้นะครับแล้วก็ทำ quest อยู่ขวาบนแล้วก็แล้วก็ผมเห็นคนโดดท่อ
มีมีคนนึงโดดท่อมานะ
มีคนโดดท่อไอห้องกลางอ่ะ
จริงเหรอ
โอเคโอเคไออเล็กแต่วาง
ประตูมันปิดอยู่ประตูมันปิดอยู่มองไม่ทันใครอยู่ตรงกลางตอนตอนนี้นั่นแหละมุดท่อ
แต่แต่ผมนะผมเดาว่าเคเคกับแพตตี้ต้องมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง
อ่า
เฮ้ย
เธอจะมีใจหรือเปล่า
อย่างนี้ก็ไม่ถูกนะเดี๋ยวกูบ้านแตก
ไอแบบใน ไอ ซี ไม่ใช่ โอ ซี ขออนุญาตเอองดออกเสียงครับเพราะไม่มีข้อมูลครับ โอเคตอนนี้ต้องจุดใครต่อจุดพี่จอนจุดพี่จอนนี่จุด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 ครับจุดครับโอเคจุดไฟพี่แลมตันไปหนึ่งดอกนะครับโอเคสวยครับผมสวยครับเฮ้ยกูเพิ่งรู้ว่าจุดน้ำมันแล้วเดินได้เชี่ยเพิ่งรู้เฮ้ย
ผมผมของงดออกเสียงครับยังยัง
โบดแม่งเลย
โหวตแม่งเลยกันนี้กูไม่ไหวละ
โบดแม่ง
คนอย่างมึงไม่ควรอยู่ในประเทศนี้ออกไป
เดี๋ยวพึ่งกูกลับตัวกลับใจแล้ว
งดออกเสียงแล้วมึงมาทำเหี้ย
ผมทำตามเสียงประชาชนครับผมโหวตคนที่งดออกเสียงครับไป
ผมก็โหวตคนที่ผมไม่ชอบหน้าเหมือนกันครับ
คุณไม่ควรเอาแบบว่าความรู้สึกตัวเองมาตัดสินสิครับคุณกำลังแบกรับประชาชนหรือเปล่าคุณเค
กำลัง คุณกำลังเหมือนคุณกำลังร้อนตัวยังไงไม่รู้อ่ะ
เสียงสิบสี่ล้านยังไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมบอกแค่นี้แหละ
ไม่ไม่มีประโยชน์นะครับจำนวนคนที่ถูกเลือกมา
ขาดกี่คนวะขาดสองคนทุกคนขาดสองคน <laughs> นโยบายนี้จะทำให้อเมริกาเห็นว่าเรานั้นมีน้ำมันที่มีคุณภาพมากนะครับผมพรรคก้าวเราจะทำให้อเมริกาต้องตกใจด้วยวิชาคาทง คงจิบุจุสึเฮ้ยคนเดียวคนเดียวคนเดียว อย่านะอย่านะพี่อย่านะ
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
ไอ้นี่อเมริกาส่งมา อเมริกาส่งมันไป อเมริกาบุกลุกแล้ว no ผมโดนแย่งกรรมสิทธิ์น้ำมัน no ไม่ ฉันก็จะการโชว์ให้ดูหรือเปล่าว่าน้ำมันของฉันดียังไงฉันไม่ได้เป็นของพวกนาย no ไอ้เหี้ยขาคนเดียวมันอยู่ตรงนี้เองแล้วมันเป็นครูเมธธรรมดาด้วยไอ้เหี้ย ไอ้เชี่ยเขาไม่ชอบเขาก็ยิงทิ้งคุณจะทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับคุณต้องไปสู้กันในศาลสิเขาหาเอาน้ำมันหลวงไปขาย